เดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ อี พี ที่สามแล้วนะมาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ทุกคน ก็คิดไม่ออก Channel ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลานะพูดกันง่ายๆก็จะพาแขกรับเชิญคนหนึ่งมา ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนผมเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี ของช่อง เห็นว่าบ่นว่าอยากมาออกช่อง ก็เลยวันนี้จัดให้หน่อยหนึ่งเมนูนะครับเดี๋ยวก็น่าจะมาถึงละนัดไว้สี่โมงวันนี้ห้าโมงละยังไม่โผล่เลย เออมาพอดีมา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 เฮ้ยมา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 พอดีมึงโดดใกล้ๆเลยเออโอ้เจ๊อยู่
เกือบไปละ
ยังไงไปรีวิวหน่อยไปรีวิวหน่อยทางเข้าเร็ว
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นแจมแอปเปิลนะหลายคนคงจะรู้จักแหละรีวิวหน่อยทางเข้าเป็นไง
โอ้ ไม่ใช่ผมผมกำลังตอนแรกมาเนี่ยผมผมกำลังงงว่าช่องพวกคุณทำงานกันแบบนี้จริงๆเหรอ
นึกว่า อ๋อ
แล้วแล้วผมเห็นไม่ตอนแรกก็ในคลิปนะนะเราจะเห็นว่าเออ
อืม มีจัดฉาก
คุณมีเอออะไรมีวิวอะไรสวยงาม
อืมแต่ว่าคุณมาเจอของจริงเป็น
ผมเพิ่งเห็นทางเข้าแล้วทุกคนทุกคนอยากเห็นทางเข้าไหมมันเกินไปจริงๆนะแต่ว่าโอเคเขามีระบบการทำงานแบบ
เออ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาลองเมนูไก่ต้มน้ำปลานะเห็นว่าอยากมาออกช่อง
อ่ะคุณเป็นคนทำ
อ่าเดี๋ยวผมเป็นคนทำเอง
โอเค
<laughs> วันนี้เดี๋ยวลองดู
ด้วยฉายาเชฟอินเดีย
คนแรกนะคนแรกของช่องนะเนี่ยคนแรกเลยเดี๋ยวมาดูว่าเมนูวันนี้จะผ่านหรือไม่เดี๋ยวถามเขาไปโอ้ยตับไหน
โอเคไป
อุ้ยฆ่าสัตว์
ปกติไม่ทำนะสิ
ไอ้เหี้ยนี้บาปไอ้คนบาป
อันนี้เคยเห็นเขากินไอ้เนี่ยกินที่ว่าเนื้อดิบอะลองไหม
เอา <laughs> ต้องลองด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวให้แขกรับเชิญลองก่อนเนาะไม่งั้นก็ตากล้อง <laughs> มา
ทีมงานตรงนี้นะครับตาก
เปิดหม้อ เครื่องตามอย่างนี้ดีเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายมันก็อยู่ในหม้อเดียวกันนั่นแหละออกดินี่ตับนะทุกคนตับ
โอ้โหการทำงานของช่องคุณ
ข้างใน
ไอ้เวนใส่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเอาไปเอาช้อนมาดิเอาช้อนมาดิแล้วมันลงไปแล้วช่างมันนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกขอขอขอน้อยนะครับขอเครื่องน้อยหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นการทุ่มเทนะ เอฟ ซี กดซับยังเนี่ย <laughs> คนดูอ่ะเฮ้ยการทำงานเหนื่อยแค่ไหนนี่เป็นใบมะกรูดนะเดี๋ยวเอาไปใส่ไก่ต้มของเรา
มึงดูนะฉีกก้านนี่คือการทำอาหารของเชฟนะครับฉีกก้านบอกให้ฉีกก้านนะ
อืม
สุดยอด
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคนใครจะไปรู้เนื้อไก่นี่ import จากแม่สอดนะสามวันแล้ว
ช่องเป็นไรไหมอะไรนะ
คิดไม่ออกคิดไม่ออกช่องกูมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดอะไรคิดว่าเออคิดไม่ออกอะไร
คิดไม่ออก Channel เออ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวฝากผลงานหน่อยนะตอนนี้ก็ไปเห็นไปเป็นดาราอะไรนะ
ฮะ
เห็นคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหนเบียร์ลอง
ไปถ่าย
อ๋อ
แสดงแดง
หนัง
เห็นคุณไป
ที่เพื่อนไปถ่าย
สั้นหนังสั้นเหรอ
ถ่ายหนังอะไรอะ
หน่อยหนังสั้นหน่อย
หนังสั้น
อะไรสอยมะม่วงอะ
ไม่มายงชิดเพื่อนมายงชิดเพื่อน
อ๋อมะยมชิน สอยมะยมอะไรนั่นน่ะฮะ
เป็น
ฮะจะเอาเท่าไหร่หรออะไรเงี้ย
มันเป็นบทบาท
แล้วคุณอ่านบทหรือเปล่า
เวลาคุณเวลา
คุณน่าจะมีกระดานเขียน
ก็เวลา เวลาผมแสดงเนี่ยบทผมก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยผมก็เป็นคนอ่านอ่านแล้วก็พูดเลย
อ๋อ ตาคุณมันชอบมองกระดานแล้วก็พูดฮะจะเอาเท่าไหร่หรออย่างเงี้ย
อ่าโอเค วันหลังเดี๋ยวผมให้คุณไปเล่น
<laughs> ได้ดิได้ดิได้เดี๋ยวผมไปเล่นได้
โอเค คุณไปเล่นเนาะ
ไหนคุณลองจำลองการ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 ถ่ายทำหน่อย
แบบแบบไอ้บทนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมผมจะผมจะสอยอยู่แล้วคุณ
สอยมะม่วง
พี่แจมพี่แจมทำอะไรอ่ะเอาอารมณ์ด้วยนะอารมณ์ไม่ได้ด้วยนะว่า
เออ ฮะ เออ
พี่แจม พี่แจมทำอะไรอ่ะเนี่ยเหมือนในเอาเหมือนในคลิปเลย
<laughs> ฮะ
พี่แจม
เอาเหมือนในคลิปแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องไปสอย
ไปเล่นได้ไหม
เก็บมะยงชิดอยู่เหรอ
น่า
เอาไหม
ใช่จ้ะ
จะเป็น
อันอยากชิมไหมเดี๋ยวพี่เก็บให้
อาจจะไปเป็นดาราอะไรอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวนี้มีหนังสั้นหนังสั้นใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่
อ่าเป็นหนังมันเป็นหนังสั้นเป็นหนังเขาเรียกว่าหนังสอนใจ
Okay.
อ๋อละละครสั้น
หนังที่เออเป็นละครสั้นแบบว่าให้คนเรามีเรื่องราวในชีวิตแบบว่าโดนแบบไหนมาโดนโกงมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาดัดแปลงให้เข้ากับบทบาท
อืม
แล้วก็
แล้ว จริงไหมที่เขาว่ากัน
เออไอเบียร์มึงนะ
คุณชอบ นอนหอแบบเกือบทั่วเชียงใหม่แล้วเงี้ย
อันนี้คุณเอามาจากไหนอีกแล้วเนี่ย มัน
เขาว่ากันว่าอย่างนี้นะคุณชอบเปลี่ยนเปลี่ยนหอนอนนะ
แล้วเนี่ยคุณพูด แล้วคุณพูดอย่างเงี้ยแล้วต่อไปคนก็จะจะคิดว่าผมเป็นแบบนี้ไง
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่ผมแค่เป็นคนที่ชอบแสงสีชอบไปเที่ยวชอบฟังเพลงชอบกินเบียร์อย่างเงี้ยมาหาคุณไปเนี่ยผมก็อ่ะพกมาสองสามขวดข้างใต้เบาะ
ไอ เออ อ๋อ <laughs> เรื่องเปลี่ยนหอนอนนี้ไม่จริง
มันก็เปลี่ยนหอไปกินเบียร์กินเหล้าไปกิน
อ๋อ
ไปเสพอบายมุขที่คนเขาชอบกันเนี่ยที่หอนั้นหอนี้
Okay.
เหมือนคุณเนี่ยคุณก็ยังเคยเลย
แต่วันนั้นเห็นไลน์หากูอยู่นะ
กูถามว่างั้นงั้นคุณเป็นอะไรเวลาคุณจะชวนผมไปเที่ยวนี่ชอบทักมาในไลน์ไม่ทักมาในแชทเฟซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วที่ที่ชอบบอกว่าเดี๋ยวนอนก่อนนะเดี๋ยวแล้วก็หายไปนี่คือยังไงวะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นด้วยเหรอ
อันนั้นคุณเหรอ
อันนั้นใครผม
ใคร ใคร
ผมผมอะไร
ผมหรือเขา
<laughs> ผมไม่มีผมไม่ทำงานกลับบ้านนอนอย่างเดียวผมไม่เคยแอบไปเที่ยวไหน
มีมีมีต้องไลน์บอกไหมว่าแบบเดี๋ยวนอนแล้วนะแล้วก็แบบสามสี่ทุ่มแล้วก็
ไม่มี
ไป
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปเพื่อนวันนี้อะไรเงี้ย
และ และผมจะถ่าย story คุณหล่อๆเท่ๆลงลงอย่างเงี้ยคุณก็เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เห็นนะไม่เอาอย่างงี้คุณ
ไม่มีไม่มีผมไม่ใช่คนแบบนั้น เอฟ ซี เที่ยวคือเที่ยวเล่นคือเล่นผมอ่ะอืม
อ่า
คุณชอบโกหกไหมผมถามหน่อย
ผมตรงไปตรงมาผมไม่เคยโกหกหรอก แม่งกูว่าไม่ได้กินหรอกไก่ต้มไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ไฟแม่งไม่เดือดเลยตากล้องไปดูหน่อยดิ เหลืองไหมเพียงพอได้ไหม
มันก็เริ่มร้อนอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวน้ำปลาใส่ อ่ะสิ
ยังยังมันยังไม่เดือดรอมันเดือดก่อน
อืม ร้อนเอ๊ะกูว่านู่นแหละพรุ่งนี้เช้า
ไหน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 
แต่อันนี้มันสุกแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าแหละเฮียได้แดกอ่ะ
โอ้โห น้ำ
กูบอกมึงแล้ว
ไม่ได้นะ
จะเปิดทำไมบ่อยล่ะ
ครับขอโทษครับ
เอ๊ะเหมือนเด็กไม่เคยดูนะไก่เป็นไงเนี่ย นั่งโน้นนะ
กูเป็นเจ้าของช่องปะวะ
ถึงเวลาใส่น้ำปลานะ เดี๋ยวคำนวณแป๊บ
โอ้โอ้
ไก่ต้มน้ำปลานะ
น่าจะสะเทือนตับอยู่
ใครก็รู้แหละว่าน้ำปลาใส่ขนาดเนี้ย
ไก่ต้มน้ำปลานะ เอาเป็นชูรสนะดูสิ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ความอร่อย ความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่ อิโนโมโตะ
เราโต้ย บ้า
ปกติผมชอบนี้นะเอาขามันลงหน่อยดิเอาขามันลงหม้อหน่อย
อย่าฉีก ไอ้เหี้ยนี่ชอบพังของเนาะ
พอพอพอ ใครอยากได้สูตรก็ทัก
โอ้
inbox มาได้นะสูตรนี้ไม่มีขายนะ
มีบอกไหม
ไม่มีไม่มี
เพราะว่าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไล่เรียงมันเหมือนกัน
จำได้ครั้งเดียวสูตรเนี้ย
<laughs> เห็นมีใส่มะนาวด้วย
สูตรนี้จำได้ครั้งเดียว
เพื่อ
นี่อะไรอีกอะตากล้อง <laughs> ทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะตากล้องผมเนี่ยแม่งด่า
แล้วมึงฉีกทำไมอ่ะมันเปิดอยู่แล้วอ่ะกูไม่เข้าใจ
น่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไหมช่องมึงอะ
ทำไม
น่าจะมีคนเป็นอยู่นะช่องเนี้ย
ตากล้องนี่ลมเสียทำไมอ่ะ โอเคนะ เอฟ ซีเดี๋ยวเราปิด
แต่กล้องไม่เป็นไรนะ
ปิดกล้องเออไม่ใช่
กินไหมหรือว่า
เหนื่อยใจว่ะ
หรือว่าหรือว่าปล่อยสองคนเลย
สองคนเลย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 
อี พี หน้าน่าจะไม่รอดต้มเร้ง นะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็รอแป๊บนึง
พรุ่งนี้นะเช้าน่าจะเข้าห้องน้ำอย่างเร็วดูทรงละ
<laughs> ได้กินแน่นอนได้กินแน่นอน
ดูจากการทำแล้ว
เออไม่เคยถูกใจหรอก
ทำอะไรวะ
ไม่เห็นจริงๆเบียร์ ไม่เห็นเลย
จะเห็นได้ไง
หมายถึงวิวอ่ะ
อ๋อ
เออไม่ไม่เห็นไม่ไม่ดีเลย
ซีดูโหใครอยากมาก็ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ผมไว้ให้ อย่าลืมกด follow ด้วย
ช่อง
คิดไม่ออก channel นะครับ อาการเป็นไงมะนาว
เพื่อ
เอ้ยลองดูลองดู
เฮ้ยถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าฝั่ง
It's me
ลองดูลองดู
ถ่ายฝั่ง ถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้เห็นฝั่งฝั่งนั้น
อ่า
ถ่ายฟันมึงจะถ่ายฟันกูกูรู้
เห็นเขี้ยวฝั่ง
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายลองดูลองดูแล้ว ถามเพื่อช่องน้อย เมื่อกี้ฉี่มายังไม่ได้ล้าง <laughs> ฉี่มือนี้ด้วยไม่เชื่อดูในกล้องนะ
โอเค กูเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ฉี่มาไม่ได้ล้างนะเมื่อกี้ ไม่เห็นกูล้างไหม <laughs> นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ได้ไงขี่มันขึ้น
ก็ว่า ทำไมมันรักกูจัง ป้อนกูด้วย
ปกติไม่มี
ไม่มี ชีวิตเนี้ย กูแทบจะเป็นคนรับใช้มันอีกหนึ่งคนละ
อืม
มีคนด้วยเหรอเฮ้ยอีกคนใครอ่ะ
อืมอย่าให้บอกอย่าให้พูด
เขาเก็บไว้เขาเก็บไว้
วิธีดูไก่สุกไม่สุกก็เดี๋ยวเราดูที่เนื้อมันนะสิ เริ่มเปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยแล้วอีกนิดนึง
ลงไปเลยไหม
เอฟ ซี
โอ้
กลับด้านให้มันหน่อยมั้ง
กลับก่อนกลับไอเฟรมกลับไปยัง
กลับแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเซม
เออเออเนี่ยด้านนี้น่าจะ work กว่า
โอเค เครื่องอะไรวะข้างบนกลิ่นหอมเลย ดู เอฟ ซี
กูชักจะหิวข้าวแล้วนะมึงยังไม่กินข้าวเลย
เซมชิมน้ำหน่อยไหมเอามา
มึงก็ชิมแหละ เป็นเชฟเฮียอะไรไม่รู้จักชิมอ่ะ
เฮียอีกแล้ว
เออขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณชิมเลยคุณเชฟ มีออเดอร์มาแล้ว
ออเดอร์มาแล้ว หลับแล้วมั้งไอ้นั่น
ใช้ได้แต่น้ำปลาแม่งไม่รู้ว่าหมดอายุยังวะ ดูไม่ค่อยมีรสชาติเลยวะ นิดนะอีกนิดนึง
ใส่หมดแล้ว
อีกนิดเดียวพอนะมันโอเคละ พอพอพอ
การแก้สถานการณ์นะครับ นี่คือการแก้สถานการณ์นะครับ
ไก่มันเหนียวมึงจิกงั้นไม่ได้มันสุกแล้วเนื้อมันหด ไก่มันไม่ใช่ไก่บัก
รู้มากเดี๋ยวก็ จัดจานครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ที่พูดบ่อยจังเลย
บอกว่าอย่าพูดนะคำนี้อ๋อ โอ้เหนื่อยใจกับเพื่อนจริงๆ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แล้วไก่เพื่อนจะใส่ไหน
ก็ใส่นี่ไง
อ๋อ
ไก่ <laughs> หนึ่งตัวใส่กับข้าเลย
ใส่หนึ่งตัวเลย อืม อืม
ข้าวก็เปียกสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำเดี๋ยวใส่หม้อเอา
ดูความสกปรกซกมกของมันนั่นนะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ทำอะไรไปเรื่อย
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะไก่ของเรา สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาชิมกันว่าสูตรของผมมันจะ อร่อยแค่ไหนนะครับ ลองดูมาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวนิดนึง อืมต้องฉีกแบบนี้เลยสิ เอามาใกล้ๆหน่อยไหมสิมันจะได้เห็นการกินหน่อยเห็นไหม เห็นมันเขาก่อนอ่ะเขาก่อนนะนะ
เห็นเห็นหมดเลย
ให้เห็นแบบมุมมามหน่อยอ่ะ จิ้มนิดนึง อืม ชิมไก่
สุกไหม
ลุก
<laughs>
ร้อนหน่อยวะ
เออมันร้อนอ่ะเนาะ
จิกตรงนี้
ตรงไหนอ่ะตรงไหน
ดูไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะมึงอ่ะ
คุณไม่ค่อยกินแบบนี้หรอ
กินได้แต่ว่ามันก็เราก็
เดี๋ยวผมให้คุณชิม
ต้องดูตรงไหนที่ว่ามันสุก
ดูไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวผมให้คุณชิมจุดที่อร่อยที่สุด
เดี๋ยวผมให้เกียรติรายการคุณแล้วกัน
อ่าสิ
ถ้ามันดิบแล้วก็จะกิน
อืม มันไม่ดิบอย่างนี้เลยอ่ะถือตรงนี้
เหลือ เฮ้ย แล้วคุณฉีกมาคุณไม่ได้กินจะกินเองเหรอเนี่ย
ไม่ให้คุณกินดิถือแบบนี้เออถือตรงนี้
โอเค
จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินดูนะครับรีวิวหน่อยว่า ไก่ต้มน้ำปลาของจริงอ่ะ
น้ำจิ้มนี่ซื้อมาหรือว่าไง
อ๋อ จิ้มทำเองฮะ
ไก่ทำเองไม่พอแล้ว <laughs> กูต้องไปกินน้ำจิ้มทำเองด้วย
เดี๋ยว ลองดูลองดู อืม
ก็บอกแล้วพรุ่งนี้
กินให้อร่อยหน่อย
พรุ่งนี้ก็แต่เช้าอ่ะ
ไม่ดูเหนียวเหนียวนะ
ไก่เมือง
อ๋อไก่เมืองไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้านมาไก่ชนมา ได้นะ คือ
เพื่อนทำหน้าแย่ๆว่ะ
โอเคแล้ว
โอเคแล้วเสียงอ่อยๆด้วย
อ่า โรงโรงพยาบาลทางไหนอะเนี่ย
อืมข้าวเหนียว สุดยอด
ไก่พลังใบชัดๆเลยนะ <laughs> ดูแล้วรู้เลยเนี่ยเขียวขนาดเนี้ยคุณบอกสรรพคุณไม่หมดอ่ะ
อ่า จิ้มน้ำจิ้มหน่อยอืมใช่ไหม
ไก่
จุดที่อร่อยที่สุดเขาว่าตรงน่องมันนะจุดที่อร่อย จิ้มนิดนึง อืม
เออละ
เราตักให้มันไวๆอ่ะนะ
เออเดี๋ยวไปกิน ฮะในเพื่อน
อืมเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยขออันนี้เอออันนี้กินได้อยู่
แม่งมันลูกกรุงจะชัดนี่หว่าว้า
เฮ้ยมีเครื่องในว่ะ
หิวร้อยนะ
ไก่ต้มไก่ต้มน้ำเปล่า
อืม
มึงไม่เข้าใจสไตล์พวกกู
พริกตาแดงนิดนึง
เริ่มเข้าใจแล้ว
กูไม่ได้มาทำอาหารอร่อยพวกกูมาถ่ายเอาอารมณ์เฉย
อืม
อ๋อถ่ายแบบถ่ายเหี้ยทำเหี้ยอะไรก็ถ่ายไปเลย
กินเหล้า
เฮ้ยเอาโซจูมากระดูกดิเพื่อน
เออ
ไม่ได้ต้องการคนมาดูทำอาหารเป็น
อ่า คือไม่ได้ทางนั้นเลย
กูต้อง กูต้องการแค่คนมาเป็นเพื่อนกู
อืมแดกอันนี้เลย
เฉยๆ อ่ากินไหม
มาออกนั่นออกนี่หน่อยเอ้า
เอาแก้วเปล่ามาไม่เทอ่ะ
คนทำแล้วล่ะเราเอาสไตล์ฟิว
หมา หมาสีแม่จริงนะมึงเนี่ย
นะครับ อย่าลืมนะครับมาในช่องนี้ก็มาโดนเจ้าของช่องด่าด้วย
ไง
อย่าเลย
ได้ป่ะดูหิวนะ สุดยอด เอฟ ซี กล้องมาดิ
อ๋อไหนเนื้อ มึงดูมือกูดี
ยังไม่ไหวจริง
ครับ ดูดูดู
ทำกันได้ยังไงครับเนี่ย
จังหวะจกไก่นะจังหวะจกไก่นะชิมหน่อยโอ้ยจังหวะกิน โอ้โห
แยกไม่ แยกไม่ออกเลยครับอันไหนกระดูก
กูว่าฉากนี้มันไม่ตัดลงเนี่ย เฮ้ย
อันไหนกระดูกอันไหน
นะนะโชว์กินแบบอร่อยอร่อยนะโชว์กินแบบอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เออกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยไอ้เหี้ยเอา
บ่าวเท้าบ่าวเท้าเขากินยังไงอ่ะเร็ว
เนี่ย
กินจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงอ่ะโชว์แบบอร่อยอร่อยใส่เอฟเฟกต์เลย
ไง
แม่งหล่อจังวะ
ไม่อร่อย
กินหล่อจังวะ
ไม่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยรอบนึงขออร่อยให้ตากล้องผมกินอร่อยอ่ะ
ดุเดือด อ่ะขอขอได้ที่ผมเป็นนักแสดงเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากินให้ผมดูแล้วผมทำแบบนั้นเลยอ่ะ
อืม อ่ะ กินอร่อยอร่อยโชว์หน่อย
ไกด์หน่อยนักแสดงไกด์เดี๋ยว
อะไรวะ
บักโอดอยู่นะ
ไม่เลยกู
บักโอดอยู่นะ
เซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์นะครับผม
อ่ะ บักโอดเร็ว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 
ถ่ายเลยล่ะเพื่อน
ช้าๆหน่อยดิเอาช้าๆหน่อยเอาอีกรอบอีกรอบ
กูจะแหวก
ช้าหน่อย
ขอช้าๆหน่อยขอช้าๆหน่อย
แทะแทะหน่อยแทะแทะหน่อย
อร่อยอร่อยที่สุดในชีวิตอ่ะ
มันร้อนอ่ะ มันร้อนเพื่อน
แทะแทะหน่อยแทะแทะหน่อยนี่นี่นี่แทะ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 หน่อย
ไอ้เหี้ยร้อนว่ะ
อร่อยที่สุดในชีวิตหน่อย
แล้วมึงไม่กินวะ
เอฟ ซี สำหรับใครที่อยากมาชิวๆแบบผมก็ติดต่อ
ร้อนเนี่ยเพื่อน
เอา
ผมได้นะ เดี๋ยวผมพามา
ช้อนมีก็กูไม่เอามา
อืม กูฉีกให้หมาซีเมเอา
ไม่กูจะเอาตับ
กินตับด้วยครับวันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะครับ ขอบคุณแจมมากที่มาร่วมแจมกับพวกเรานะ วันนี้ก็เป็น อี พี ง่ายๆ สไตล์ของเรานะ งบประมาณไม่เกินสองร้อยแหละ ก็ยังไงก็ขอบคุณ เดี๋ยวก็ฝากช่องด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ฝากผลงานนิดนึงว่ามีอะไรต้องติดตามบ้าง
ก็ขอบคุณด้วยครับ ครับ ขอบคุณช่องคิดไม่ออกด้วยครับ
ครับผม
ที่ให้มาร่วมสนุกวันนี้เนาะแล้วก็อ่าฝากอ่าร้านที่
อ๋อ ฝากร้าน
ฝากร้านไก่ทอดเนาะ
เดี๋ยวอีพี หน้าเอามารีวิวเนาะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสกลับมาอีก
อ่า ครับ
อ่าวันนี้ก็ถือว่าสนุกดีที่ได้มาเจอเพื่อนแล้วก็เพื่อนทำอาหารให้กินด้วย อาหารนะ
<laughs> อร่อย อร่อยไม่อร่อยว่ากันอีกทีนะครับ
อ่า
แต่ก็ได้กินอยู่
นั่นแหละเพื่อนทำให้กินดีใจแล้ว
อยู่รอดไปอีกอีกมื้อนะ
ครับ โอเคยังไงก็ฝากช่องเพื่อนด้วยกันนะครับ คิดไม่ออก
ก็ครับ
กับเอ่อเราจะทำอะไร อี พี หน้าต่อไปก็ให้คอมเมนต์
ได้
มาที่เพจของ
ลองมาคอมเมนต์ได้ว่าอยากกินเมนูอะไร
นี่เลย
เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ
Subscribe sub
ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา
เฮ้ย subscribe ใหม่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เออไม่ใช่อ่ะ
Subscribe อ่า
subscribe ไม่ใช่อ่ะ
Subscribe
subscribe subscribe
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
มึงลอง subscribe ดิ
Subscribe
อ่าอันนี้ถูก
อ่า เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
Okay.
<laughs> นะครับ ก็อย่าลืม โอเค อี พี หน้าแล้วเจอกัน
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ